เชฟโรเลตจะหยุดยุติการจำหน่ายรถยนต์ใหม่ หลาย ๆ ท่านอาจจะเข้าใจเหมาว่าเชฟโรเลตจะยุติกิจการทั้งหมดนะครับ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ เราแค่หยุดจำหน่ายรถยนต์ใหม่สำหรับเรื่องของบริการหลังการขายเรายังเดินหน้าให้บริการอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราคงไม่ลงทุนเพิ่มนะครับ ถ้าเราตั้งใจจะปิดบริษัทเร็ว ๆ นี้นะครับ การเช่าพื้นที่คลังสินค้าเพิ่มขึ้น การเพิ่มปริมาณสินค้าในคลังเราเนี่ยขึ้นอีกเท่าตัวเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกอยู่แล้วว่าเราไม่ตั้งใจจะหนีออกไปไหนนะครับ อันนี้เป็นอาจจะเป็นการความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้จากข่าวที่ออกไปในระยะเวลาที่มันกระชั้นชิดนะครับ เรายังมีเหลือรถอยู่นิดหน่อยในใน dealer ของเรานะครับทั่วประเทศ ซึ่งถ้าท่านซื้อรถพรุ่งนี้warranty สามปีแสนกิโล ก็นับจากวันที่ท่านซื้อรถวันพรุ่งนี้เลยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบของศูนย์บริการนะครับ ศูนย์บริการหลาย ๆ ที่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ มีการขายรถยนต์ใหม่ แล้วก็ศูนย์บริการดูแลหลังการขายนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยการยุติหลังจากที่ยุติการขายเนี่ย dealer หรือศูนย์บริการเหล่านั้นเนี่ยก็จะหันมาดูแลลูกค้าโดยทำเป็นศูนย์บริการมาตรฐานแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าเชฟโรเลตเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่ขาดนะฮะคืออะไหล่คลังอะไหล่เราเนี่ยสิบแปด ไร่เนี่ยไม่น้อยเลยนะครับอะไหล่จากคลังเราเนี่ยเราไม่ได้ service เฉพาะประเทศไทยนะครับ เราต้อง service ต่างประเทศอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ในเมืองไทยเนี่ยมันก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับ เรามีลูกค้าส่งออกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงของธุรกิจของเราของคลังอะไหล่เราเนี่ยไม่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 ได้เป็นประเด็นปัญหาเลยเลยนะครับ ตราบใดที่ยังมีความต้องการอะไหล่ตราบใดที่ยังมีความต้องการ service จากเชฟโรเลตอยู่เนี่ยพวกเราพร้อมที่อยู่บริการอยู่แล้วนะครับ